สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับรายการ Ringside RMUTT รายการที่จะหยิบยกปัญหาต่างๆมาพูดคุยกันในรายการกับผมเสกสรรอำนวยพาณิชย์นะครับ และวันนี้นะครับประเด็นที่เราจะนำมาพูดคุยกันก็คือการดูแลและการดำเนินการเกี่ยวกับความเป็นอยู่ของนักศึกษารวมไปถึงความปลอดภัยภายในมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีแห่งนี้นะครับ คุณผู้ชมหลายท่านคงอาจทราบถึงปัญหาที่เกิดขึ้นกับนักศึกษา บริเวณภายนอกรั้วมหาวิทยาลัยกันมาบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นแหล่งสถานบันเทิงที่อยู่ติดกับ มหาวิทยาลัยแห่งนี้ เรื่องของยาเสพติดการทะเลาะวิวาทรวมไปถึงการพนันด้วยนั่นเองนะครับ เพราะเหตุนี้เองนะครับมหาวิทยาลัยแห่งนี้จึงจำเป็นต้องมีหน่วยงานหรือกลุ่มคนที่จะต้องเข้ามาดูแลและก็รักษาความปลอดภัยรวมถึงควบคุมดูแลการดำเนินชีวิตของนักศึกษา เหล่านี้ด้วยนั่นเองนะครับ และวันนี้นะครับรายการของเราได้รับเกียรติจากผู้ช่วยอธิการบดีรองศาสตราจารย์สุจิระขอจิตเมธมาร่วมพูดคุยกันในรายการนะครับสวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ
อาจารย์ครับผมอยากจะทราบถึงมาตรการของมหาวิทยาลัยครับว่ามีมาตรการในการดูแลการดำเนินชีวิตแล้วก็ความปลอดภัยของนักศึกษาภายในมหาวิทยาลัยอย่างไรบ้างครับ
ครับ ในภายในมหาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
ครับผม
ภายใต้การนำของท่านอธิการบดีรองศาสตราจารย์ดรนำยุทธสงธนาพิทักษ์
ครับ
ท่านก็มอบหมายภารกิจให้กับคณะให้กับวิทยาลัย และกองพัฒนานักศึกษา
ครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจะเห็นว่าโครงสร้างของมหาลัยราชมงคลธัญบุรีที่ใกล้ชิดกับนักศึกษา ก็มีองค์กรนักศึกษากับสภานักศึกษา
ครับ
ทุกส่วนที่ครูกล่าวถึงนี้ครับจะต้องทำงานแบบบูรณาการกัน
อืม
ก็นำมา วางแผนประชุม เพื่อกำหนด ระเบียบปฏิบัติเพื่อให้เกิดขึ้นกับนักศึกษา
ครับ
ที่เป็นประโยชน์ต่อการศึกษาและการดำรงชีวิตอยู่ภายในมหาลัยของนักศึกษา
ครับผม
ดังนั้นการดำเนิน กิจกรรมภายในมหาลัย ก็จะต้องได้รับความร่วมมือจากคณะวิทยาลัยและที่สำคัญก็คือตัวนักศึกษาเอง
อืม
การที่มหาลัย จะดำเนินการกิจการต่างๆได้ก็ต้องอาศัยกองที่ให้การสนับสนุน ยกตัวอย่างเช่นกองกลาง
ครับ
กองกลางจะดูแลเรื่องการรักษาความปลอดภัยอาคารสถานที่การจราจร
ครับ
อันถ้าได้รับความร่วมมือจากส่วนราชการตรงนี้การทำงานของคณะของวิทยาลัยและขององค์การนักศึกษาสภานักศึกษาก็จะเป็นไปด้วยรูปแบบที่สมบูรณ์แบบ
อืม
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นภายในมหาลัย ที่หลายท่านอาจจะไม่ไม่ทราบก็คือปัญหาเรื่องของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น
ครับ
อันเห็นว่ามีบ่อยครั้งที่มีการเฉี่ยวชนกันถึงกับเสียชีวิต เกิดเสียทรัพย์สิน
ครับ
นะครับอันเห็นว่าในส่วนนี้ ถามว่านักศึกษาจะต้องปฏิบัติตัวยังไงก็คือต้องปฏิบัติตามระเบียบที่กำหนดใน การใช้ยวดยานในพื้นที่ภายในมหาลัยเช่นกำหนดว่าห้ามใช้ความเร็วเกิน
ครับ
ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
อืม
นะครับทางโค้งทางเสี่ยงต่างๆในมหาลัยก็มีก็ต้องระมัดระวังนี่กรณีของการจราจรนะครับ
ก็มีการกำหนดความเร็วในการขับขี่ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ลูก ใช่ครับห้ามห้ามซ้อนสามคนอย่างนี้ครับ
ครับ
นะครับเหตุผลที่ห้ามซ้อนซ้อน ซ้อนไปสามคนเนี่ยเนื่องจากว่า มอเตอร์ไซค์นี่เขากำหนดมาแค่สองคนพรบจราจรก็กำหนดมาแค่สองคน
อืม ครับ
นะครับอันหลายท่านอาจจะคิดว่าเอ๊ะถ้าเกิดภายในมหาลัย ความรับผิดที่เกิดขึ้นก็คือมหาลัยต้องรับผิดชอบ
อืม
เจ้าที่ตำรวจไม่ต้องเข้ามายุ่งเกี่ยวก็ไม่ใช่ครับก็คือมหาลัยก็ต้องแจ้งให้เจ้าที่ตำรวจเข้ามากรณีที่
ครับ
ไม่สามารถระงับเหตุได้
อืม
และปัญหาที่ตามมาก็คือการนำมาซึ่งการพิการชั่วคราวและถาวรที่ผ่านมาก็มีนักศึกษา ได้พิการอย่างถาวรเกิดขึ้นในรั้วมหาลัยแห่งนี้
ครับ
ดังนั้นเห็นว่าเรื่องการใช้การจราจรยวดยานพาหนะภายในมหาลัยเนี่ยต้องระมัดระวังเรื่องที่หนึ่ง
ครับ
เรื่องที่สองก็คือปัญหา ทะเลาะ เบาะแว้งกันระหว่าง
ครับ
ระหว่างภาควิชาระหว่างคณะที่เกิดขึ้น
อืม
ถามว่าสาเหตุมาจากอะไรครับมาจากความที่ว่า ไม่ได้เข้าใจซึ่งกันและกันไม่เอาใจเขามาใส่ใจเรา
ครับ
อันปัญหาเหล่านี้คนที่จะดำเนินการทำความเข้าใจกับน้องๆนักศึกษาให้เกิดความรักความผูกพันกันก็คือ
ครับ
หนึ่งตัว ผู้บริหารของมหาลัย นะครับคณะนะครับ กองพัฒนานักศึกษา
ครับ
องค์กรนักศึกษาและสภานักศึกษานะครับก็ต้องขอชื่นชมนะครับว่ามหาลัยเทคโนโลยีราชมงคลแห่งนี้ ได้ปลูกฝังความรักความผูกพันโดยนำเอา
ครับ
ธรรมะเข้ามาเกี่ยวข้องก็คือชมรมพุทธศาสตร์นะครับ
ครับผม
ในมหาลัยมีทั้งชมรมพุทธศาสตร์ชมรมคริสต์
อืม
ชมรมมุสลิม
ครับ
นั้นจะเห็นว่าทุกศาสนานำพาให้นักศึกษาเนี่ยครับอยู่กันอย่างมีความสุข แต่สิ่งที่ทำให้เกิดปัญหา ขึ้นมาโดยเจตนาหรือไม่เจตนาก็ตามก็คือเรื่องของปัญหา เรื่องของการลักทรัพย์ที่เกิดขึ้น
อืม
เมื่อก่อนในมหาลัยแห่งนี้จะมีเรื่องของการโจรกรรมทรัพย์สินรถจักรยานยนต์ของนักศึกษาหายมากนะครับ
ครับ
นักศึกษามาจอดออกกำลังกายก็ถูกโจรกรรมทรัพย์สินที่ภายในรถนะครับ
ครับ
มหาลัยก็แก้โดยวิธีการติด ซี ซี ที วี เพื่อเป็นการปรามและเมื่อมีการโจรกรรมเกิดขึ้นก็สามารถนำเอา ซี ซี ที วี นี้มาเปิดเพื่อหาพยานหลักฐาน
ครับผม
และนำไปซึ่งการจับกุมได้
อืม
นั้นเห็นว่าในมหาลัยราชมงคลธัญบุรีเจ็ดร้อยสิบไร่เป็นมหาลัยเปิด
ครับ
เราเปิดโอกาสให้บุคคลที่ไม่ใช่นักศึกษาเข้ามาใช้สถานที่ภายในออกกำลังกายเดินพักผ่อนอะไรได้ทั้งหมดเลย
ครับ
นะครับดังนั้น พวกมิจฉาชีพก็จะแฝงมาในคราบของนักศึกษา
อืมเพื่อมา
ก็ฝากลูกๆทุกคนแหละครับคอยดูว่าไม่ใช่เห็นใส่ชุดนักศึกษาหรือใส่เสื้อช็อปแล้วเข้าใจเป็นนักศึกษาถ้าสงสัยก็ให้แจ้งทางเจ้าที่รปภนะครับเพื่อเข้าไปสอบถามและขอดูบัตรประจำตัวดังนั้นครูขอฝากนะครับว่านักศึกษาถ้าเป็นนักศึกษาของมหาลัยก็ควรจะติดบัตรประจำตัวไว้กรณีมีเหตุอย่างนี้ครับจะได้ตรวจสอบได้ว่าเป็นนักศึกษาของมหาลัยอย่างแท้จริงไหมนะครับ
ครับ เพื่อเป็นการยืนยันสิทธิ์ของตัวเองด้วยใช่ไหมครับ
ถูกต้องลูก ถูกต้องลูกครับ นั้นเห็นว่าการแก้ปัญหาเนี่ยครับมันต้องอาศัย ความรอบคอบความละเอียดอ่อนเพราะกรณีเราต้องสงสัยใครแล้วเราเข้าไป
ครับ
ขอดูบัตร
ครับ
วาจา คำพูดคำถามเนี่ยก็ต้องสุภาพเพื่อไม่ให้เขาเสียความรู้สึก
อืม ครับ
เพราะมหาลัยของเราเป็นมหาลัยของรัฐบาลและเป็นมหาลัยที่ได้รับพระราชทานนามจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่เก้า
ครับผม
นะครับ
แล้วอย่างนี้ภายนอกรั้วมหาวิทยาลัยอะครับ เรามีการดำเนินการดูแลแล้วก็รวมไปถึงความปลอดภัยอย่างไรให้กับนักศึกษาบ้าง
ครับ ภายนอกมหาลัยเนี่ยครับจะเห็นว่าพื้นที่ของภายนอกมหาลัยเป็นสองพื้นที่รวมกันในเขตการปกครองก็คืออยู่ในเขตพื้นที่อำเภอคลองหลวง
ครับผม ครับ
ขึ้นอยู่กับโรงพักคือคลองห้า
ครับผม
กับอีกส่วนหนึ่งก็คือพื้นที่อยู่ในเขตอำเภอธัญบุรีความรับผิดชอบก็คือโรงพักธัญบุรี
ครับ ครับผม
ถ้าดูในส่วนของการปกครองการควบคุมอาคารการพัฒนาผิวจราจรอะไรต่างๆขึ้นอยู่กับสองพื้นที่เช่นเดียวกันก็คือ
ครับ
องค์การบริหารส่วนตำบลคลองหกกับเทศบาลธัญบุรี
อืม
ดังนั้นจะเห็นว่าถ้าภายนอกนักศึกษาปีสองปีสามปีสี่และปีห้าจะพักอยู่กับหอพักเอกชนคือภายในพื้นที่ของธัญบุรีกับอำเภอคลองหลวง
ครับ
การประสานงานก็ต้องประสานงาน เข้าประชุมร่วม กับประธานชมรมหอพักเอกชนคลองหก
ครับ
นะครับถามว่าทำไมต้องให้ความสำคัญในส่วนนี้เนื่องจากว่ามหาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีมีหอพักที่รับนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่งได้อยู่ประมาณ สองพันสี่ร้อย คน และส่วนที่เหลือล่ะครับเพราะนักศึกษามีอยู่ สองหมื่นห้าพัน คน
ครับ
ก็จะต้องอยู่ภายนอกมหาลัยพออยู่ภายนอกมหาลัยนักศึกษาก็จะต้องใช้ชีวิตร่วมกับคนอื่น
ครับ
ที่ไม่ใช่นักศึกษาของมหาลัย
อืม
ดังนั้นการใช้ชีวิตร่วมคนอื่นนะครับอาจจะเกิดปัญหากระทบกระทั่งกันได้ และอาจจะมีสิ่งที่แอบแฝงอยู่ภายในหอพักเช่นเรื่องของยาเสพติด
ครับ
เรื่องของการพนันบอลนะครับ
อืม
เรื่องของหวยใต้ดิน เรื่องของการโจรกรรมทรัพย์สินอย่างที่มีสื่อออกมาน้องนักศึกษาที่อยู่ภายนอกอยู่ๆวันดีคืนดีก็มีกลุ่มมิจฉาชีพเข้าไปโจรกรรมโน้ตบุ๊กในห้องอย่างนี้ครับทั้งๆตัวเองนอนอยู่อันนี้ครับ
ครับ อืม
มหาลัยก็ได้คุยกับทางประธานชมรมหอพักเอกชน
ครับ
เพื่อนำมาจดเป็นหอพักเครือข่ายในมหาลัย
อืม
และสิ่งสำคัญที่สุดก็คือหอพักนั้นจะต้องขึ้นทะเบียนให้ถูกต้องกับกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
ครับ
ตามพรบหอพักสองพันห้าร้อยเจ็ด
ก็เป็นการดูแลทั้ง
เป็นการดูแลลูก
เป็นการประสานงานด้วยใช่ไหมครับของทางมหาลัยกับส่วนต่างๆที่อยู่ภายนอกมหาวิทยาลัย
ถูกต้องครับ ถูกต้องลูก สำคัญที่สุดก็คือการติดกล้องวงจรปิด
ครับ
ซี ซี ที วี ในจุดที่นักศึกษาพักในหอพัก
ครับผม
และต้องจัดสถานที่จอดรถให้นักศึกษาเพื่อป้องกันทรัพย์สินของนักศึกษาถูกโจรกรรมนะครับเมื่อถูกโจรกรรมแล้วเนี่ยครับการติด
อืม ครับ
ซี ซี ที วี เนี่ยจะนำมาซึ่งการหาหลักฐานและนำไปซึ่งการจับกุมผู้ต้องสงสัยได้นะครับ
ก็เป็นการช่วยเหลือในเบื้องต้นด้วย
เป็นการช่วยเหลือใช่ครับ
ครับผม
สำคัญอีกอันหนึ่งลูกครูขอขออนุญาตเรียนให้ท่านผู้ฟังได้รับทราบก็คือเรื่องของปัญหายาเสพติด
ครับ
ปัญหายาเสพติดในพื้นที่รอบนอกของมหาลัยเมื่อก่อนก็คือรู้จักในส่วนของยาบ้า
ครับ
ยาไอ แต่จะเห็นว่าปัจจุบันมีสี่คูณร้อยเกิดขึ้นซึ่งสี่คูณร้อยมาจากอะไรครับมาจากเรื่องของการนำกระท่อม
อืม ครับ
ต้มแล้วก็ผสมสารเสพติดบางตัวเข้าไปกระตุ้นนะครับนั้นจะเห็นว่าในส่วนนี้ครับมหาลัยก็ให้ความสำคัญแล้วก็ได้คุยกับผู้ประกอบการหอพักได้คุยกับเจ้าที่ตำรวจ
ครับ
ได้คุยกับสาธารณสุขนะครับว่าการตรวจก็ควรกำหนดตารางตรวจไว้อย่างน้อยเดือนละหนึ่งครั้งนะครับที่ผ่านมาเนี่ยคือผู้กำกับพันตำรวจเอกสุปนัทนะครับคลองห้าได้ตรวจเดือนละหนึ่งครั้ง
ครับ ครับผม
ตรวจเยี่ยมทำความเข้าใจนะครับแล้วก็สุ่มตรวจหาปัสสาวะถ้ามีสีม่วง เราก็นำมาตรวจ
อืม
สอบอีกครั้งหนึ่งถ้าชัดเจนปั๊บจะแจ้งผู้ปกครองทราบ
ครับ อืม
ผู้ปกครองทราบเสร็จเราก็ต้องส่งไปบำบัดนะครับพอบำบัดเสร็จก็มีหนังสือรับรองมาว่า น้องคนนี้
ได้ผ่านการบำบัดแล้ว
บำบัดผ่านการบำบัดแล้วหายแล้วนะครับก็เข้ามาเรียนจนจบเป็นบัณฑิตได้นะครับ
ครับ อืม ก็เป็นการให้โอกาสนักศึกษาด้วยนะครับ
ให้โอกาสนะครับ ครับ
แล้วอย่างปัญหาที่เราพบบ่อยที่สุดนะครับ จากการสำรวจทั้งภายในแล้วก็ภายนอกเองเนี่ย เราพบปัญหาในด้านไหนมากที่สุดอะครับอาจารย์
ปัญหาทะเลาะวิวาทลูกมากที่สุด
ครับ
ถามว่าทะเลาะวิวาทมันเกิดมาจากสาเหตุ ที่เป็นแกนหลักเลยก็คือเรื่องของการดื่มสุรา
อืม
ครับ การดื่มสุราเนี่ยครับก็คือ น้องนักศึกษาอยู่ในวัยกำลังอยากรู้อยากลอง
ครับ
ก็ดื่มแล้วควบคุมสติไม่ได้ดื่มเกินปริมาณนะครับแต่ทางที่ดีขออนุญาตครูขออนุญาตฝากว่าไม่ดื่มดีที่สุดแต่ถ้าควบคุมไม่ได้ให้รู้จักในการดื่ม
ครับผม อืม ครับ
นะครับ อันจะเห็นว่าพอควบคุมไม่ได้ปัญหาก็คือเดิมมองหน้ากันไม่เป็นไร
การทะเลาะวิวาท อืม
แต่พอสุราเข้าไปในร่างกายเนี่ยนิสัยก็เปลี่ยนมองหน้าไม่ได้แล้ว ก็จะต่อยต่อยกันสู้ไม่ได้
ครับผม
ก็คราวนี้จะเรียกเพื่อนเข้ามาช่วย พอช่วยเพื่อนมาแล้วช่วยไม่ได้ก็หาเครื่องทุ่นแรงเป็นมีดเป็นไม้และสุดท้ายพัฒนามาเป็นอาวุธปืน
อืมก็เป็นปัญหาต่อเนื่องกันมาเรื่อย
เป็นปัญหาต่อเนื่องทำให้เกิดการสูญเสียถึงกับเสียชีวิตนะครับ
ๆครับ
แล้วก็สิ่งสำคัญก็คือต้องขึ้นขึ้นศาลมีคดีความเกิดขึ้นนะครับ
อืม
มหาลัยนี้ให้ความสำคัญก็คือได้หารือกับท่านผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดธัญบุรี
ครับ
ท่านปวีณา เพื่อที่จะทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกันให้นักศึกษาให้ครูบาอาจารย์ได้มีประโยชน์รู้เรื่องกฎหมายที่ควรจะรู้นะครับ
ครับผม
เพื่อจะได้รักษาตนเอง แล้วก็นำไปซึ่งการเรียนการอยู่ในรั้วมหาลัยและนอกรั้วมหาลัยอย่าง ไม่ต้องกลัวว่าตัวเองจะต้องถูกขึ้นขึ้นโรงพักหรือไปไปศาลถูกดำเนินคดีนะครับ
ครับผม ก็เป็นการประสานงานทั้งภายในและภายนอก
ถูกต้องลูก
ทั้งส่วนราชการและเอกชนใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
แล้วอย่างนี้ถ้าเกิดเอ่อมีปัญหาหนักๆอย่างนี้
ครับ
ของเรามีประสานงานในการช่วยเหลือ อย่างไรบ้างครับเพื่อให้นักศึกษาเนี่ยได้เอ่ออาจจะรับ โทษเบาลงหรือว่าอาจจะ
อ๋อครับ ครับ
ไม่
ครับ
ต้องจำเป็นต้อง ติดคุกหรือ
ครับ
อะไรแบบนี้
ครับคำถามนี้ดีมากที่ ลูกพิธีกรถามมา
ครับผม
ปัญหาหนักๆก็คือปัญหาเมื่อคดีความเกิดขึ้นเนี่ยขอฝาก ท่านผู้ปกครองแล้วก็ฝากลูกๆนักศึกษามหาลัยราชมงคลทุกคนด้วยนะครับ
ครับ
คิดว่าคดีที่เกิดขึ้นไม่ไม่ไม่จำเป็นต้องบอกผู้ปกครองไม่จำเป็นต้องบอกครูบาอาจารย์ที่ปรึกษาหรือคณบดีทราบก็แก้ปัญหาด้วยตัวเองและเพื่อน
ครับ อืม
ก็นำมาซึ่งการถูกฟ้องร้องดำเนินคดีชั้นศาล
ครับ
ศาลตัดสินออกมาโทษถ้าคดีอาญาจำคุก พอจำคุกเสร็จคราวนี้แหละครับจึงจะแจ้งให้ผู้ปกครองทราบผู้ปกครองก็แจ้งให้อาจารย์ทราบอาจารย์มาแก้ปัญหาที่ปลายเหตุแล้วครับพอแก้ปัญหาปลายปลายเหตุเนี่ยการทำงานนี่จะยุ่งยากมาก
อืม อืม
ถามว่าอาจารย์จะต้องทำยังไงครับในความเป็นครูบาอาจารย์ก็ต้องช่วยเหลือศิษย์แต่ช่วยได้ในบรรทัดฐานที่ไม่ไปขัดต่อหลักกฎหมายนะครับเช่น
ครับ
ครูสามารถที่จะออกหนังสือรับรองไปให้เจ้าหน้าที่ของรัฐทราบว่านายกคนนี้
ครับ
ขณะเป็นนักศึกษาเนี่ยมีความประพฤติเรียบร้อยดีแต่สิ่งที่เกิดขึ้นเกิดจากความรู้เท่าไม่ถึงการเกิดจากความประมาทนะครับอันจะเห็นว่าส่วนนี้ครับมันเป็นส่วนที่จะสามารถบรรเทาได้ถามว่าบรรเทาแบบไหนครับก็คือจากเดิมไม่ให้ประกันก็เขาอาจจะ
อืม
เมตตาให้ประกันออกมานะครับแล้วก็ต้องต่อสู้ชั้นศาลชั้นคดีต่อไป
ก็เป็นการช่วยในส่วนหนึ่งเท่านั้น
อันจะเห็นว่าเป็นการช่วยส่วนหนึ่งครับอันครูขอฝากนะครับ
ครับผม
ว่าขณะที่มาใช้ชีวิตอยู่สี่ปีหรือห้าปีในสถาบันการศึกษาในมหาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี การที่ลูกมีจิตอาสา ออกช่วยการสร้างโรงเรียนในถิ่นทุรกันดาร
ครับ
หรือทำในสิ่งใดในเกี่ยวกับบำรุงพระพุทธศาสนาหรือการแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ก็จะเป็นประโยชน์ต่อการใช้ชีวิตอยู่ในรั้วมหาลัยและนอกรั้วมหาลัย
ครับผม
ในกรณีที่มีเหตุที่ไม่คิดคาดคิดจะเกิดขึ้นกับชีวิตประจำวันถึงกับถูกฟ้องร้องดำเนินคดี สิ่งนี้แหละครับที่มหาลัยจะมีหนังสือรับรองออกไปให้เพราะเป็นหลักฐานจริงที่นักศึกษาได้มีจิตอาสาในการทำคุณงามความดีให้กับสังคมให้กับชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ครับ
ครับผม สุดท้ายแล้วครับ อยากจะให้อาจารย์ฝากอะไรให้กับคุณผู้ชมที่กำลังชมอยู่ตอนนี้บ้างครับ
ก็ขอฝากลูกๆนักศึกษา ไม่ใช่เฉพาะสังกัดในมหาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนะครับทุกๆคนทุกระดับชั้น
ครับ
แล้วขอฝากถึงท่านผู้ปกครอง ว่าการดำรงชีพอยู่ในสังคมปัจจุบันก็ต้องอาศัย ยึดหลักเอาใจเขามาใส่ใจเรานะครับถ้อยทีถ้อยอาศัย และก็ยึดมั่นในหลักของศาสนาที่ตนเองนับถืออยู่ไม่จำเป็นต้องศาสนาพุทธศาสนามุสลิมศาสนาอิสลามศาสนาคริสต์อะไรก็ได้เพราะทุกศาสนาสอนให้ทุกคนเป็นคนดีนะครับและถ้าในรั้วของมหาลัยก็ขอให้ลูกๆทุกคนเนี่ยยึดปฏิบัติตามระเบียบที่มหาลัยได้ประกาศ
ครับ
การอยู่ในสังคมปัจจุบันเป็นสังคมที่รวดเร็วนะครับการเปลี่ยนแปลงที่เร็วมาก
ครับ
ดังนั้น การที่จะอยู่ในสังคมอย่างมีความสุขได้ก็ต้องเอาใจเขามาใส่ใจเราแล้วก็จะทำให้ลูกๆทุกคนอยู่กันอย่างมีความสุข
ครับ
ถ้อยทีถ้อยอาศัยให้อภัยซึ่งกันและกันนะครับ
ครับผม
ขอให้รักสามัคคีกันมากๆประเทศชาติก็จะเจริญรุ่งเรืองครับขอบคุณครับ
ครับ คุณผู้ชมครับก็คงจะทราบถึงวิธีการแก้ไขและก็ดำเนินการเกี่ยวกับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นแล้วนะครับ วันนี้นะครับต้องขอขอบคุณผู้ช่วยอธิการบดีรองศาสตราจารย์สุจิระขอจิตเมธนะครับ ที่มาพูดคุยแล้วก็ให้คำแนะนำดีๆกับรายการของเราในวันนี้นะครับ ขอบคุณครับ สำหรับรายการ Ringside ที วี ในครั้งหน้านะครับ จะมีประเด็นหรือปัญหาอะไรมานำเสนอให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันนะครับ ต้องคอยติดตามกันในโอกาสหน้า สำหรับวันนี้นะครับ ผมเสกสรรอำนวยพาณิชย์ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า วันนี้สวัสดีครับ